สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ และก็ FC ท่านใหม่ๆนะครับที่ เพิ่ง มาดูในช่อง TJ ส่องโลกเรานะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะพา FC ข้ามโขง นะครับ ไปสักหนึ่งวันนะครับ ไปตำลาวกันนะครับ วันที่ 19นะวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ มาดูสูตรนี้กันนะครับ ก็ลงให้ FC ครั้งแรกนะครับ ว่า สูตรเขาจะเดินต่อไหมนะครับมาเป็นแนวทางนะครับ ถ้าเขาเดินต่อยังไง เดี๋ยวงวดต่อๆไปเราค่อยมาว่ากันนะครับ ก็พยายามให้จัดให้เหลือน้อยชุดนะครับ FC นะ วันนี้ ถ้ามีเสียง เฉยๆชาๆยังไงก็ขออภัยนะครับ FC ตอนที่ อัดคลิปอยู่ก็ ล่วงเลยตี 3เข้าไปแล้วนะครับ ก็ ผิดพลาดประการใดก็ดู ตรงรายละเอียดประกอบนะครับ FC นะ ผลการออกนะครับ เราก็เอางวด ที่เพิ่งผ่านมานะครับ งวดของวันที่ 17 นะครับ ก็ เป็นนะครับ ข้ามโขงไปตำลาวกันนะครับ ตำลาวนะครับ งวด 19 เดือน 9 68 นะครับ ข้ามโขงไปตำลาวกันสักหนึ่งวันนะครับสำหรับสาย แล้วก็ FC สาย อีกฟากโขงหนึ่งนะครับ ก็ใช้ ของงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ ก็มี 6 0 0 รางวัลที่ออกนะครับ 5 4 3 เราก็จะใช้อยู่ใน 6 ตัวนี้แหละนะครับ ใน 6 ตัวนี้ เราจะมาทำการ หา ชุด นะครับ สูตรแรก ก็จะใช้ หลักแสนนะครับ หลักแสน บวกด้วย 7 นะครับ หลักแสนบวกด้วย 7 6บวก7นะครับก็จะได้6บวก7ก็จะได้3จะได้3นะครับก็จะเป็น3บวกไปอีก1แต้มนะครับ4บวกอีก1แต้ม5นะครับ สูตรนี้เราก็จะได้3ตัว นะครับ3ตัว ต่อมาอีก1สูตรนะครับ อีก1สูตร ก็ เอาเรียกง่ายๆเลยนะครับนะ จะ ได้ไม่งงนะครับ FC นะจะ เรียก10ก็ บางท่าน ยังไม่เคยดู ในเลขของลาวนะครับก็เอาเป็นตีในเลข เลข6ตัวก็แล้วกันนะครับก็ตัวนี้เอาเป็นตัวพันนะครับ ตัวเลขตัวพันนะครับ ตัวพันเอาเรียกใน6ตัวเลยจะได้ง่ายนะครับหลักพันนะครับ ใช้หลักพันนะครับ หลักพันตรงนี้ก็ คูณ8เลยนะครับ คูณ8เลย ต่อมาใช้หลัก10นะครับ หลัก10คูณ2หลักหน่วย คูณ3นะครับ เรียกในตำแหน่ง6ตัวนี้จะง่ายกว่านะครับ FC นะ จะง่ายกว่า จะได้ไม่งงนะครับเพราะว่า FC หลายๆท่านก็ ไม่ได้สนใจ ใน ของ ข้ามโขงนะครับ ก็เผื่อจะมาดู ครั้งแรกนะครับก็เราจะใช้สูตรนี้จะใช้3หลักนะครับหลักพันหลักสิบ หลักหน่วยนะครับ บวกคงที่ไปนะครับ5นะครับ บวกคงที่ไปที่5นะครับ สูตรนี้ก็ลืมอีก1ตัวนะครับ FC นะ จาก เรียงนะฮะเรียงไป3 4 5นะครับ1แต้ม1แต้มบวกไปตัวที่4ข้ามไปอีก7แต้มนะครับก็ได้2นะครับ ได้2สูตรข้างบนนะครับจะ เป็นเลข4ตัวนะครับ เป็นเลข4ตัว สูตรที่2ข้างล่างนะฮะตัวข้างล่างนี้ก็จะ ใช้การคำนวณอยู่ที่3หลักนะครับบวกคงที่ก็เป็น4หลักนะครับ ก็เป็น4หลัก สูตรนี้ ผลลัพธ์ออกมานะครับ0คูณ8ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ไม่มีผลอะไรก็จะเป็น4หลัก10นะฮะ2ครั้งก็เป็น8 3คูณ3นะครับ3 3ครั้งก็เป็น9นะครับ9บวก8ก็เป็น7นะครับ9บวก8ก็เป็น7 7บวกด้วย5นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ ก็ สูตรเพิ่งคำนวณมาเดี๋ยวขออภัยนะครับ FC นะ8 8ก็ เป็นคูณนะครับก็ตำแหน่งตรงนี้ก็จะได้0นะครับ0ก็เหลือ4คูณ2ครั้งก็เป็น8นะครับ8บวก9เป็น7นะครับ7บวก5ก็เป็น2นะครับ บวก5ก็เป็น2 7บวก5ก็เป็นตำแหน่งที่2นะครับ2 3 4นะครับ2 3 4 2 3 4อีกหนึ่งตัวนะครับ FC อีกหนึ่งตัว ตัวนี้2 3 4ดีสูตรเพิ่งคำนวณเข้ามานะครับขออภัยนะครับ FC นะ เดี๋ยวดูเพื่อความมั่นใจอีกนิดนึงนะครับ ดูเพื่อความมั่นใจอีกนิดนึง ดูเพื่อความมั่นใจอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น0นะครับ FC เป็น0สูตรนี้ยังไม่เน้นตัวไหนที่เป็น10เป็นหน่วยนะครับตรงนี้เป็นล่างก่อนนะครับ FC นะ ตำลาวล่างก่อนนะครับ เป็นล่างก่อน ถ้าเขาเดินยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ FC นะ สูตรนี้ จะได้สูตรละ4ตัว นะฮะข้างบนก็ได้4ตัวข้างล่างก็ได้4ตัวนะครับ ลองจับคู่ นะ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันถ้างวดนี้วันที่19เดือน9เขาเดินเข้ามานะครับก็จะตัดเอาเป็น จับชุดมาให้ FC เลยรายละเอียดอย่างอื่นก็เอาไว้กันทีหลังรอถ้า เขาเดินงวดนี้นะครับว่า ข้างบนนี้4ตัวจะมา10หรือหน่วย ข้างล่าง4ตัว จะมา10หรือหน่วยนะครับก็จะมี คัดเลยนะครับ FC นะ เน้น 4 และ 5 เป็นหลักนะครับ ตอนนี้เน้น เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับจับคู่ก่อนนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะมีสูตร แต่ก็จะจับชุดใน FC ไปเลยก่อนนะครับ ก็จะเน้นที่ 4 0 5 0 นะครับ 4 0 5 0 2 ตัวนี้นะครับ และ ตัวนี้ มันอยู่ในสูตรที่ไม่ลงในนี้นะครับแต่ก็ เป็นตัวกันให้อีกหนึ่งชุดนะครับ FC 60 นะครับ 60 60 ส่วนตัวที่ ส่วนตัวที่กันไว้นะครับ FC นะตัวนี้กันไม่มีใน อีกหนึ่งตัวที่หลุดอยู่ในนี้นะครับ ที่หลุดอยู่ในนี้อีกหนึ่งตัวก็คือ กันนะครับกัน ถ้า FC ชอบนะครับก็ ดูเอานะครับ ถ้าชอบนะครับ แต่เน้น นะครับ ทดลองสูตรใหม่นะครับ3ชุดนี้เป็นหลักนะครับ FC งวดที่ผ่านมานะครับล่างเขาจะออก05งวดนี้จะกลับไหมจะกลับมาออกเป็น50ไหมหรือว่า40หรือว่า60 3ชุดล่างกันนะครับ3ชุดล่างนี้กัน ทุกคู่นะครับ FC นะยังไม่เน้นว่าสูตรไหนเป็น10เป็นหน่วยนะครับถ้า FC ชอบแนวทางสูตร ข้ามโขง ไปตำลาวกันในสูตรนี้นะครับ จับชุด6คู่นี้ หรือว่าในตำแหน่ง สูตรละ4ตัว FC ชอบนะครับจะจับชุดก็ลองดูได้นะครับตอนนี้ แอดจับให้6ชุดนี้ก่อนนะครับเด่นๆก็จะมีอยู่3ชุดนี้ ตรงนี้ก็เป็นตัวกันนะครับสามารถกลับชุดนะครับถ้า FC ชอบตัวไหนก็กลับได้นะครับ9449 9559 9669 4004 5005 6006 อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ FC นะอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าเรายังไม่รู้นะครับว่าเขาจะ มี กลับไปมาหรือไม่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ สูตรทุกสูตร 98% นะครับ FC นะ 98% อีก 2% อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเราอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับตำลาว เอาแนวทางมาให้ FC พิจารณานะครับสำหรับ FC ท่านไหนที่ชอบ ในสายข้ามโขงนะครับก็ ถ้าชอบนะครับก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ทางช่องเราด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ FC ท่านใหม่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาเจอทางช่องเรานะครับ ก็ ถ้าชอบการนำเสนอของทางช่องเราก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด ในการนำเสนอของทางช่องเราจะพยายามหาแนวทาง ที่มีประโยชน์ มานำเสนอให้ FC นะครับก็ เราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ไม่มี ใคร รู้ได้100%นะครับวันนี้ก็ ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ โชคลาภโชคดี เป็นของ FC ทุกท่าน ในวันที่ 19 เดือน 9 วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ ศุกร์ที่จะถึงนี้ ศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ วันศุกร์ ศุกร์ที่จะถึงนี้ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ